รีแอครำตามคำขอครับที่คอมเมนต์มาว่าครูจี๊ปขาช่วย รีแอคแต่งตวยเปิ้ลหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้สร้างงานนะคะเราก็จะต้องแต่งตัวมาด้วยค่ะ แต่งตวยเปิ้ลค่ะ แล้วก็แต่งตัวมาเป็นชุดญี่ปุ่นเลย เพราะว่าเห็นก็บอกว่าการแสดงชุดนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้าดารารัศมีเจ้านายทางเหนือ ครูจี๊ปจะไม่เปิดคำอธิบายของการแสดง เพราะว่าเราก็จะทำหัวโล่งๆ เพื่อที่จะไปดูการแสดงโดยที่ไม่รับรู้อะไรก่อน ดูซิว่าการแสดงสามารถสื่อได้ไหมอ่านะครับ เรามีใจเป็นกลางนะ แล้ววันนี้เช่นเคยครับ ขอขอบคุณช่อง Photographer ดีๆ ช่างภาพดีๆ คุณเก๋ สนใจติดต่องาน ติดต่อไปที่ช่างภาพดีๆ Photographer ดีๆ ไปชมการแสดง
กรรมการไมตรีที่ดีเรื่องราววัฒนธรรม
อ่ะข้าม ครูจี๊ปจะข้าม ดูโชว์เลย อ๋อ เปิดฉากมาเป็นเหมือน บ่วงบรรจถรเป็นห้องพระบรรทมหรือเปล่า เป็นแบบ ให้ดูรู้ว่าเป็นห้องบรรทม เป็นห้องแต่งตัว เปิดมาก็พบ ตัวนักแสดงเอก ผมยาวเหมือนเจ้าดาราชะ เนาะ แล้วก็มีเหมือนข้าราชบริพาร เหมือนนายใน นางใน น่าจะเป็นนายในอ่ะ น่าจะเป็นผู้เก้ง อ่า แล้วก็มีเหมือนนางสนม หรือว่าพระประยุรญาติ หรือว่าเจ้านายอ่ะ เจ้านายชั้นสูงอ่ะ อันนี้ก็เป็นย่างย่างเยื้องย่างเนาะ ถ้าเดิน นุ่งซิ่น แล้วก็ใส่เสื้อแขนหมูแฮมแบบรอห้า ข้างในเหมือนกำลังจะทำ quick change ในฉาก เหมือนทำผมหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ เออ เหมือนทำผมเหมือนก้าวช้องว่ะ ข้างหน้าเหมือนบูชา เหมือนไหว้สา อุ้ยอุ้ย โอ้น้องเกือบล้มนะคนที่นั่ง เหมือนไหว้สาพระมหาเทวีเจ้าแล้วหนึ่ง เออ อ่ะมีใส่ท่าฟ้อนว่ะ อีว่ะ อีว่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำ นะครับ อ่า แต่งตัวเสยผมจัดผมท่านี้ ใช่ก่อ อาบิดบัวบาน อัตลักษณ์ของท่าฟ้อนเหนือ เหมือนสาวไหม เหมือนร้อย เหมือนทัด เหมือนทำผมอะ ข้างในอะกล้าวผมจริง แต่ข้างนอกใช้เป็น นาฏยศัพท์ นาฏลีลา เฮ้อเลิศ เฮ้ยเมื่อกี้ยังแบบ ยังรวบตึงอยู่เลยปะ อ้าวแล้วผมยาวหายไปไหนแล้วคือเกล็บไปแล้วซ่อนไปแล้วเหรอ โอ้ย ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะครับการ quick change ในฉากครูจี๊ปเคยเห็นละครเวทีตะวันตก มาดามบัตเตอร์ฟลายหรือว่าหลายๆเรื่องที่ครูจี๊ปไปดูมามีการอ่านิสัยผมทำผม มีการ quick change ในฉากซึ่ง เก๋เก๋ไปอีกแบบ เรียกว่า quick change ในฉากได้ไหมหรือว่ามันก็เป็นการแต่งตัวอยู่แล้วอะเนาะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรมากแต่ก็แบบก็ทำผมก็ยากเนาะ อ่ามีนางร่มมาว่ะเออนางจ้องมาเนาะ อ่าเราเห็นอัตลักษณ์ของ prop ของฟ้อนล้านนาแล้วอีกหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ อ๋อ quick change ในฉากจริงๆเข้าไปใส่ชุด ข้างหน้าก็ฟ้อนไป แล้วล่มมาทำไมก่อนงงก่อนเพราะว่า อันนี้เหมือน outdoor หรือ indoor ถ้า indoor แล้วมีร่มมาก็อาจจะ เกิด question mark นิดนึงแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากคิดว่า เป็น prop เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นล้านนาเอามาเป็น prop ในการปิดบังว้า เออเลิศ ต้องระวังนะเวลาใช้ใช้ prop องศาหรือทิศทางมันต้องพร้อมมันต้องเท่าๆกันนะเนาะอันนี้อาจจะ แต่เข้าใจแล้ว แหมจะให้เป๊ะอะไรขนาดนั้นก็คงจะ ต้องขนาดไหนอะเนาะ คือเวลาเราใช้ prop ร่มหรือใช้ prop อุปกรณ์นะครับ องศาทิศทางต้องพยายามให้เท่ากันได้มากที่สุด อุ้ยแง่นแล้วหนึ่ง เอออุ้ยเพิ่งเห็นภาพว่าใส่กิโมโน แล้วมาแง่นมันก็สวยไปอีกแบบ เฮ้อ ข้างในนั้นมีการ move set ยังมีเก้าอี้อยู่ ดนตรีโอเคนะเป็นการ mix กันระหว่างล้านนากับ โกโจหรืออะไรเครื่องดีดของญี่ปุ่นน่ะ คีย์เคอร์อะไรก็โอเคคีย์ญี่ปุ่นมันไม่เหมือนคีย์ไทยเด้อ เสื้อผ้านะผมโอเคโอ้โหถ้าเกล้าผมในระยะเวลาไม่ไม่กี่นาทีแล้วออกมาแบบนี้ได้นี่ ดิฉันชื่นชมนะฮะครูจี๊ปชื่นชมนะฮะ มือไวมากเลย อ่ามีใส่ท่ามีใส่ท่าระบำญี่ปุ่นน่ะ เอาจะมีโฆษณาเหรอ
พรุ่งนี้อาจ เกิดสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง
<laughs> แอบมีโฆษณานิดนึงนะ
แต่เราเชื่อว่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวกด skip นะไม่ว่ากันเนาะ โอ้ ตัวละครที่เหลือแดนเซอร์ที่เหลือไปใส่ชุดญี่ปุ่นมาอีก เออเลิศ เฮ้ยชอบดนตรีนี้ว่ะเปลี่ยน mood and tone ดนตรีแล้วแบบ เฮ้ยมันเข้ากันดีว่ะดนตรีญี่ปุ่นกับเสียงสะบัดชัยปู่จาเสียงฉาบอ่ะ แต่อันนี้คือสีชุดเขาไม่เหมือนกันเลยเนาะ ก็จะได้ไม่ดูแบบเป็นระบำมากเกินไปเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นระบำฟ้อนเหนือคือสีเดียวกันลายเดียวกันแต่นี้เขาก็เห็นความหลากหลาย แถวนี้เป็นแถวอะไรนะ แล้วก็บางคนก็ทำผมทรงญี่ปุ่น คือก้าวช้องหน้า รวบ บางคนก็รวบตึง ธรรมดาปกติ อันนี้คือต้องการนำเสนอความหลากหลาย หรือความไม่เหมือนกันเหรอ ข้อดีของการทำ costume ที่ไม่เหมือนกันมันก็ดูโอ้ยท่านี้สวยเก๋ pattern นี้เฮ้ยชอบ compose เมื่อกี้ข้างหลังแบบเป็นนางพญาข้างข้างหน้าเป็นแบบ กดตัวกดไหล่เออเออ สวยดี ทำอะไรเอ่ย costume ที่ไม่เหมือนกันมันก็เก๋ดีนะครับไม่ต้องเหมือนกันนะโว้ paper shoot เดี๋ยวนี้หลายๆชุดการแสดงนิยมใช้มากเลยนะฮะ paper shoot เนี่ย เออเออ เออสวย อ่ะมีเหมือนมีตบมาผาบเล็กๆ อ๋อแง่นแง่นแง่น อ่า mix ท่าญี่ปุ่นเข้าไป บางคนนุ่งสั้นนุ่งยาวนุ่งสิ้นลายบางคนมีตีนจกบางคนไม่มี ก็ เก๋ดีไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เนาะบางทีเนาะ ถอดชุดออกแล้วไงต่อ อ๋อสร้าง compose เป็น photo shoot อู้เฮ้ยขนลุก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่นี่ขนลุกจริงนะไม่ได้เนี่ยเฮ้ย คือครูจี๊ปคือครูจี๊ปคิดถึงภาพภาพถ่ายภาพถ่ายละเฮ้ยเฮ้ยเก๋เอาก็กลับก่อน
Dear youth of today.
ทำเป็นชัตเตอร์มีแฟลช เฮ้ยเก๋เฮ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ย ขนลุกจริงดู มันนึกถึงภาพโบราณในอดีตนะครับ กล่าวโดยสรุปนะ ครูจี๊ปชอบ ภาพรวมของโชว์ คือมันให้เห็นมันทำให้เห็นภาพ เอ่อการแต่งตัว อ่าเซตเราเซตฉากเป็นเหมือนฉากห้องแต่งตัวห้องพระบรรทมแล้วก็ผมที่ยาวมาเนี่ยคือคือแบบนึกถึงเจ้าดาราเลยทำให้เห็นภาพรวมที่มีฉาก การแต่งตัวในห้องแต่งตัว อ่า ให้เห็น ข้าราชบริพารเจ้านายฝ่ายเหนือมาฟงมาฟ้อนซึ่งเจ้าดาราเขาก็ represent ตัวเองในเรื่องของเป็นผู้นำในเรื่องของการ mix and match วัฒนธรรมจาก ราชสำนักภาคกลางขึ้นไป match กับภาคเหนือฝึก กระบวนการช่างฟ้อนไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็เห็นเข้าใจ แต่ว่าผู้ชายที่มานั่งตรงนี้อ่ะเข้าใจได้ว่ามามาเป็น extra มาเป็นตัวประกอบให้เห็นภาพว่าเออมันเป็นข้าราชบริพารที่มาหมอบเฝ้านะอะไรอย่างนี้นะโอเคมีการ quick change ในฉาก quick change ในฉากก็คือทำผมแต่งตัวแต่นี่แอบงงๆล่มนิดนึงจริงๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะในความรู้สึกครูจี๊ปนะอืมแต่แต่โอเคก็ได้ก็มีได้เพราะว่ามันก็เป็นอัตลักษณ์ความเป็นล้านนาดีนะครับ เอ่อมีที่ติงนิดนึงก็คือในเรื่องขององศาทิศทางของการใช้ร่มการใช้ prop มันก็ควรจะพร้อมเพรียงแล้วก็ทิศทางระดับเท่ากันมีมีบางส่วนไม่เท่ากัน แต่ชอบกิโมโนชอบชุดไม่เรียกเรียกว่ากิโมโนหรือยูกะตะไม่รู้เนี่ยสวยดีอ่ะเออสีออกแบบส้มๆอ่ามีการเซต อ่าเก็บเซตนะเก็บฉากเข้าไป อันนี้เซตเป็น เป็นเป็นเก้าอี้ไว้รอไว้รู้แล้วอ่ะอันนี้เป็นเป็นเสร็จปุ๊บก็เป็น อ่าโชว์มี solo dance บ้างนะผสมผสานระหว่างนาฏศิลป์พื้นเมืองล้านนานาฏศิลป์ไทยแล้วก็นาฏศิลป์ตะวันออกอย่างประเทศญี่ปุ่นระบำญี่ปุ่นอ่ะมีท่าทางเข้ามาเห็นไหมอ่า อ่าแล้วก็นักแสดงก็ไปเปลี่ยน costume เป็นชุดญี่ปุ่นเป็นเสื้อท่อนบนเป็นญี่ปุ่นเข้ามา ตอนหลังก็เป็นช่วงระบำแล้วล่ะหมู่มวลแอบแอบแอบ แอบรู้สึกแถวเออแต่เข้าใจได้ไม่รู้นี่คิดไปเองหรือเปล่านะว่าตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแถวตอนที่แบบว่า มันแล้วมันยืนมันก็ไม่ค่อยตรงกันแต่แต่เอ๊ะทำไมต้องมีแถวตอนนี้แต่แต่นึกได้ว่าเออสมัยก่อนช่างฟงช่างฟ้อนเวลาเขาฟ้อนเวลาเขาอะไรกันเขาก็จะจะนิยมแถวตอนแถวกลมแถวแบบเลขาคณิตง่ายๆเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยตอนแรกแอบงงนิดนึงเอ๊ะทำไมถึงจัดแถวแบบนี้เนาะน่าจะกระจายให้เต็มแต่เข้าใจว่าเอ่อมันก็มีภาพ อ้างอิงอยู่แหละว่าเออช่างฟ้อนในอดีตเขาฝึกฟ้อนรำกันเขาฟ้อนกันก็จะเป็นแถวตอนแถวตรงแล้วก็มีตัวแม่อยู่ตรงนี้นะจริงๆอยากให้ตัวแม่อยู่ตรงกลางจังเลยอ่ะอืม อ่า โอเค ชอบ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  compose นี้ค่ะชอบ compose นี้ แล้วมีการแบ่งแยกชัดเจนว่าเออข้างหลังเนี่ยมันเป็นชุดล้านนาผสมชุดญี่ปุ่นข้างหน้ายังเป็นชุดล้านนาอยู่นะครับและข้างหน้าก็เป็นท่าฟ้อนแบบกดตัวกดไหล่และข้างหลังมันดู grand ดีอันนี้ดู grand อันนี้ชอบอันนี้ชอบ เออมีการใส่ท่าฟ้อนพื้นเมืองล้านนาตบมาผงตบมาผ่าเข้ามาอันนี้แอบแอบสงสัยว่าทำไมต้องมีแต่ก็เข้าใจว่ามันทำให้เราแบบว่า ปรุงตื่นตาตื่นใจแอบสงสัยนิดนึงเอ๊ะต้องมีไหมเนาะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจได้ไอเรื่องของ photoshoot นะจ๊ะชอบชอบชอบ compose นี้รู้สึกมันอชอบชอบ pattern นี้ชอบโซนจัดโซนแบบนี้ดูกระจายกระจายดีครับชอบ มีอะไรอีก อ่าอันนี้โอเค เรื่องฟ้อนงงฟ้อนเง่นต้องมีอันนี้ตบมาผับสาวไหมท่างมปลาท่าอะไรเห็นนะเอาท่าฟ้อนล้านนามาใส่แยะอยู่แล้วก็ระบำญี่ปุ่นระบำญี่ปุ่นมาใส่ สุดท้ายแอบขนลุกที่ไปจบด้วยในภาพนิ่งแล้วก็มีแฟลชชัตเตอร์ออกมาชวบ กล่าวโดยสรุป อาจจะไม่ได้เป็นการแสดงที่แบบหูตื่นตาตื่นใจมันเออเหมือนเซิร์ฟเหมือนอะไรที่ครูจี๊ป react มาแต่ วัตถุประสงค์คุณต้องการสื่ออะไร คุณทำให้ครูจี๊ปเห็นภาพนะทั้งที่ครูจี๊ปไม่ได้ไม่ได้ฟัง description ของการแสดงมาก่อนเลย ก็รู้อะว่าเออเป็นการ จำลองภาพเหตุการณ์ในอดีตมาให้เห็น รู้ว่ามาแต่งตัวรู้ว่าเป็นสาวเหนือรู้ แล้วยิ่งตอนจบยิ่งรู้ว่าคุณพยายามกำลังจะจำลอง ภาพถ่ายในอดีต ออกมามาเป็นโชว์ที่มีชีวิตกล่าวโดยสรุปครับดีครับงานนี้ต้องขอขอบคุณ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขออ่านก่อนอ่ามาขออ่าน description ก่อน สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโอเคความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอ่ะโอเคแหละอ่ะระหว่างญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นกับไทย อ่า อืม อืม ผู้สร้างสรรค์จึงเกิดแนวคิดและได้รับแรงบันดาลใจจากทรงผมและแฟชั่นการแต่งกายมาจากภาพถ่ายเออเห็นเห็น โบราณภาพถ่ายโบราณของสตรีล้านนารวมทั้งข้าราชสำนัก ในพระราชชายาเจ้าดาราศมีเห็น ผมยาวอย่างนั้นไม่มีใครแล้วแต่งชุดเหนือเจ้าดาราเท่านั้น นำสู่การสร้างสรรค์นาฏศิลป์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมการแต่งกายโอเคช่วงที่หนึ่งล้านนาสื่อถึงความงามของหญิงสาวสตรีสูงศักดิ์โอเคเห็นเรื่องราววัฒนธรรมสื่อถึงการวัฒนธรรมเลียนแบบอ่าโอเคเห็นการทำผมการใช้ล่มสวมเสื้อ เออน้อมนำศิลปะเนอะโอเคเห็นกล่าวโดยสรุป ที่ปรึกษาอาจารย์สมรัตน์ทองแท้โอ้ยคุณเล็กสมรัตน์ ผู้สร้างสรรค์นางสาวชนาการบางใหญ่ นายนนทวัฒน์ดีโตและนายอธิพัฒน์บุญสุขกล่าวโดยสรุปดีครับชื่นชมนะครับสำหรับผลงานแต่งตวยเปิ้ลโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปอยากให้ครูจี๊ป รีแอคอะไรนะ คอมเมนต์มาบอกกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย